เจริญพรยอดกัลยาณมิตรทั่วโลกเนาะเราพบกัน 2 ทุ่มโดยประมาณเอาธรรมะมาเล่าให้ฟังนะวันนี้วันพระ เราเองก็ได้ทบทวนตามที่น้องๆเขาบอกไปแล้ว โดยหลักก็คือใจต้องใสเข้าไว้เราถึงจะมีความสุขได้สุขทั้งตอนนี้สุขท่านหลังจากหลับตาลาโลกไปแล้วแล้วถ้าเก็บความใจใสจนกลายเป็นปกติ ของตัวเราเราจะหมดกิเลสกลายเป็นพระอรหันต์สุดท้ายมาก็ข้ามไปสู่ฝั่งแห่ง พระนิพพานนี่ว่าโดยสรุป ของเรื่องราวที่เราเองจะต้องมาเรียนรู้ ศึกษา เรื่องราวต่างๆแต่กว่าที่จะไปถึงพระนิพพาน เราก็ต้องเจอคนนะเจอสารพัดเรื่องเจอ อะไรที่มันจะมาขวาง มากั้นตามที่น้องเขาบอกนั่นแหละนิวรณ์ทั้งห้ามันเกิดจากการอยู่กับคน มันจะทำให้เราเองนั่นต้องมาเนี่ยแหละกามฉันทะ ถีนมิทะหรืออะไรมีงานเข้ามาปุ๊บโอ้ไม่อยากจะทำเลยอะไรเงี้ยอุทธัจจะกุกกุจจะเนี่ยฟุ้งซ่านคิดสารพัดสารเพที่น้องเขาพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะวิจิกิจฉาสงสัยนู่นนั่นนี่ทั้งหมดมาจากคน มาจากสังคมที่เราอยู่เราเองเลยจำเป็นจะต้องเรียนรู้อย่างเงี้ย ทุกๆวันเรียนรู้ไปทำไมเรียนรู้เพื่อจะได้หลักที่เราเองเวลาเจอเรื่องอะไรขึ้นมาก็ตามแต่ถ้าเรามีหลักในการใช้ชีวิต หลักที่หลวงพี่อยากให้พวกเรารู้ก็คือตามที่บอกไปเมื่อกี้เนี่ยนะ ทำยังไงใจมันจะใสแล้วอย่าลืมตรงนั้นก็แล้วกันเท่านั้นเลย ให้ใจมันใสอยู่ได้มากที่สุดเพราะไอ้นิวรณ์ทั้งหมดที่พูดนั้นมันจะทำให้ใจเราขุ่นง่ายๆแค่นี้ พูดง่าย แต่จะถึงเวลามาทำจริงๆ มันทำไม่ได้ง่ายเลยนะดังนั้นเลยมีความจำเป็นจะต้องมาซ้ำซ้ำซ้ำมาทบทวนมาฟัง อะไรอย่างเงี้ยในแต่ละวันหลวงพี่ไปเห็นแต่ละเรื่องบางคนก็บอกมา จะมีอะไรนักหนามาฟังอะไรแบบนี้คือทวนหลวงพี่ต้องการให้พวกเราทวน ตั้งคำถาม มองแล้วมันจะได้เป็นส่วนหนึ่งของ โปรแกรมในใจของเรา จะไปอีกกี่ปีก็ตามแต่หรือ ข้ามภพข้ามชาติโปรแกรมนี้จะได้ติดไปแล้วมันจะกลายเป็นวาสนา เราคงได้ยินที่ นี่แหละ เวลาหลวงพ่อท่านให้พรใช่ไหมเอ่ย เป็นนิสัยเป็นสันดานเนี่ยนะเป็นวาสนาเป็นสิทธิเป็นเฉียบขาดพวกนี้แหละก็คือโปรแกรม ที่มันติด เข้าไปในใจในแบบละเอียดละเอียดแต่ว่า ไม่เชิงละเอียดเอาว่ามันเป็นเรื่องที่เราเองต้องฝึกให้เห็นฝึกให้รู้แล้วก็ปัญญาในทางพระพุทธศาสนามันจะต้อง หมั่นพิจารณาเรื่อยๆ เลยมีความจำเป็นจะต้องมา นั่งคุยกันตรงนี้เพราะ พอใช้ชีวิตอยู่กับคนอยู่กับสังคมเนี่ย ตามนิวรณ์ทั้ง5ที่พูดมาทั้งหมดเมื่อไหร่ที่ใจขุ่น เมื่อนั้นแสดงว่าใจมันวิ่งวุ่นมากนะไม่ว่าจะวิ่งวุ่นเพราะกามฉันทะถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะ พยาบาทหรือว่าวิจิกิจฉามันวิ่งวุ่นอยู่ทุกอัน แล้วพอวิ่งวุ่นเท่าไหร่ใจก็ทุกข์มากเท่านั้นมันก็เหนื่อยเท่านั้น มันตามลักษณะอย่างนี้แหละมันเหนื่อยหน่ายมันเหนื่อยไม่อยากจะทำอะไรขังตัวนอนซุกอยู่ในห้องตอนนี้เป็นกันเยอะนะบางคนไม่อยากจะทำอะไร ขอนอนนิ่งๆอยู่บนเตียงอะไรเงี้ยบางคนก็บอกขอนอนโง่ๆอยู่บนเตียงไม่อยากทำอะไรเลยในช่วงเสาร์อาทิตย์เพราะว่า มันใช้พลังงานเยอะมากที่มันใช้เยอะจากอะไรก็จากนิวรณ์ที่พูดไปเมื่อกี้นั่นแหละ แล้วก็ทั้งหมดที่บอก เนี่ยนะนิวรณ์ทั้ง5เป็นเครื่องกั้นเลยเอ่ยที่น้องๆเขาบอกเครื่องกั้นความดี เพราะมันไม่อยากจะทำอะไรเลยจะทำความดีก็ไม่อยากที่จะ ทำนี่ก็คือสิ่งที่มันใช้กับใจเราถ้าเราเข้าใจหลักการ ว่าเราต้องรักษาใจให้ใสมากที่สุดเราต้องออกจาก วงจรของนิวรณ์ทั้ง5ให้ได้เราต้องเข้าใจมัน รวมถึงจะปรับใจอย่างไรให้มันนิ่งได้มากที่สุดเนี่ยนะทำตามอย่างที่หลวงพ่อท่านบอกต้องหยุดต้องนิ่งต้องเฉย ให้ได้ เพราะถ้าเราทำไม่ได้ นิวรณ์ทั้ง5มันจะโจมตีเรานี่ก็คือสิ่งที่ เกิดขึ้นกับ ทุกๆคนแล้วก็พอวันนี้ได้เจอ โอวาทนะของ คุณครูไม่ใหญ่ท่านเลยอยากจะยกขึ้นมาทบทวนให้พวกเราได้ฟังกันสักนิดหนึ่งนะอย่างที่บอกอยู่กับคนมันเหนื่อย ยิ่งงานที่เราเองต้องทำในฐานะของความเป็นกัลยาณมิตร จะเป็นนักสร้างบารมีเนี่ยอย่างไรก็ต้องอยู่กับคนจะไปที่สุดแห่งธรรมก็อยู่กับคนทุกอย่างอยู่กับคนหมด ดังนั้น เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้อง เหนื่อยนี่ก็คือสิ่งที่ยกขึ้นมาให้รู้ก็เลยอยากจะเอา โอวาทที่คุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโยท่านเคยให้ไว้นานแล้วนะ เอามาให้พวกเราได้ ฟังกันสักนิดหนึ่งว่าอาการเหนื่อยนี่มันเป็นยังไง คุณครูไม่ใหญ่ท่านเคยสอนเอาไว้นะว่า เหนื่อยนัก ก็พักกันก่อน <laughs> คือมันเรื่องปกติมากนะการเหนื่อยเนี่ย เหนื่อยนัก ก็พักกันก่อน พอหายเหนื่อยยังไงเอ่ยก็ลุยกันต่อเห็นไหมเอ่ยเอาพอหายเหนื่อยแล้วก็ลุยกันต่อ จะอยู่ทางไหน ก็เหนื่อยทั้งนั้น ต้องอดทนสร้างบารมีกัน เหนื่อยเหน็ดไม่เป็นไรเนี่ยนะชอบคำนี้แหละแต่อย่าเหนื่อยหน่ายนี่คือคำที่ คุณครูแม่ใหญ่ท่านสอนไว้ เหนื่อยนัก ก็พักกันก่อน ไม่ได้ห้ามเหนื่อยนะเราเป็นคน อะไรมันเหนื่อยแน่นอนนั่นแหละ พอหายเหนื่อยก็ลุยกันต่อ แม้ใจเราเหนื่อยก็ลักษณะเดียวกันนะ แต่ไม่ว่าจะอยู่ทางไหนก็เหนื่อยทั้งนั้น ต้องอดทนสร้างบารมีกัน เหนื่อยเหน็ดไม่เป็นไรแต่อย่าเหนื่อยหน่ายก็คือพอละไม่เอาละจบแค่นี้แล้วกันเส้นทางในการสร้างบารมี ขออยู่เงียบๆขออยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มันทำไม่ได้นะตามที่คุณครูแม่ใหญ่ท่านบอกกันไปเมื่อกี้นั่นแหละเพราะ ทุกคนเนี่ยแหละนั่งฟังหลวงพี่พูดอยู่ตรงนี้หลวงพี่เอง แล้วก็ครูบาอาจารย์ของพวกเราเนี่ยนะมหาปูชนียาจารย์ครูบาอาจารย์ของพวกเรา ทุกท่าน ทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองนี่ก็คือสิ่งที่เราเองต้องมองต้องศึกษานะทุกคนมีภารกิจ มีแนว มี ใช้คำว่า วิธีในการสร้างบารมีของตัวเองในแบบของตัวเองเนี่ยนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนอยู่ในหน้าที่ไหนครูบาอาจารย์ท่านก็จะเหนื่อยแบบหนึ่ง มหาปูชนียาจารย์ก็จะเหนื่อยอีกแบบหนึ่งเราเองก็จะเหนื่อยอีกแบบหนึ่งบางครั้งอย่างพวกเราเนี่ยบางครั้งเหนื่อยกาย ลงพื้นที่กันไปบอกบุญไป เนี่ยนะทำหน้าที่เป็นตัวแทนคุณครูแม่ใหญ่ตาม วัดต่างๆ 30,000 วัดทั่วประเทศไทย บางครั้งก็เหนื่อยใจอยู่กับคนอย่างที่บอกเมื่อกี้นิวรณ์ทั้ง5ที่ขวางพวกเราไว้มันจะทำให้เราเหนื่อยมากดังนั้น อย่า ที่ตามโอวาทคุณครูแม่ใหญ่ที่บอกไปเมื่อกี้ อย่าให้ความเหนื่อยที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเหนื่อยกายหรือเหนื่อยใจมาทำให้เราเองนั้นเหนื่อยหน่าย คือเบื่อ ในเส้นทางในการสร้างบารมีเนี่ยนะ เพราะ สิ่งที่เราจะต้องทำกันอยู่แบบนี้ซ้ำซ้ำซ้ำเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วในตอนต้นว่า เราต้องการโค้ดเราต้องการโปรแกรม ที่มันติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายของเราไปข้ามภพข้ามชาติแม้จะเปลี่ยนสถานะ หลับตาลาโลกไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเทวดาเนี่ยนะดุสิตบุรีแล้วลงกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง ให้โค้ดนั้นมันติด มันแน่นอยู่ในใจแล้วก็จะได้แบบเป็นคนที่เป็นสัมมาทิฏฐิมีความรู้มีความเข้าใจมีปัญญา แล้วก็มีอารมณ์ของผู้ที่รักในการจะพัฒนาตัวเอง นี่ก็คือเส้นทางของพวกเราในฐานะ ของความเป็นนักสร้างบารมีแต่เมื่อไหร่มีอารมณ์ที่อยากจะพัฒนาตัวเอง สิ่งที่ติดมาก็คือวิริยะความเพียรนั่นแหละต้องเพียรต้องสู้ และพวกเราก็คงจำได้เนาะเมื่อไหร่พูดถึงวิริยะมีอันไหนติดมาด้วยกันเสมอนะ ขันติ จะอยู่กับวิริยะเสมอคือเมื่อไหร่มีความพยายาม เมื่อไหร่มีความเพียรเมื่อนั้นต้องมีขันติ คือความอดทนถ้าไม่มีความอดทนมันไม่เพียรหรอกนอนโง่ๆอย่างที่บอกอยู่บนเตียงไม่อยากจะทำอะไรเลยดังนั้นนิวรณ์ทั้งห้าเป็นตัวขวาง ความดีแต่ว่าบางครั้งบางทีก็ เหนื่อยนักพักบ้างก็ได้นะตามที่คุณครูแม่ใหญ่ท่านสอนไว้ที่บอกไปเมื่อกี้ ความอดทนตรงนี้เป็นเครื่องเผากิเลสถ้ามีความอดทนมันจะคู่กับวิริยะอย่างที่บอก มันจะทำให้กิเลสมาบังคับใจให้เรานอนเฉยๆไม่ได้ ปะ ลุกขึ้นมา นั่งสมาธิกันแม้จะเป็นวันหยุดเห็นไหมนี่ก็คือสิ่งที่มันจะคู่กันอยู่อย่างนี้แหละวิริยะขันติขันติวิริยะ support กันไปช่วยกันไปช่วยกันมาประคองกันไปประคองกันมา ดังนั้นความอดทนในมุมมองของหลวงพี่มันเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่มี ปัญญา หลังๆมานี่เห็นคนพูดกันทำไมต้องทน ในเมื่อเราทำอย่างอื่นได้ทำไมจะต้องทนอะไรกันไปแบบนี้เพราะ เราอยู่คนเดียวไม่ได้อย่างไรก็ต้องทนไม่ทนอันใดก็ทนอันหนึ่ง อย่างไรอยู่ด้วยกันก็ต้องทน คนอยู่ด้วยกันสองคนก็ต้องทนกัน อย่างเงี้ยยังไงเราหนีไม่พ้นเราเป็นมนุษย์ เลี่ยงไม่ได้บางคนบอกเป็น introvert ฉันชอบที่จะอยู่คนเดียวจะอยู่คนเดียวยังไงก็ตามแต่อย่างไรก็ต้องเจอคนเยอะๆอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นนิดนึงถ้าเป็นคนประเภทที่ไม่ค่อยอยากเจอคนนี้นะ มันก็ต้องสู้มันก็ต้องทำกันไปแบบนี้แหละแต่เราเองในฐานะนักสร้างบารมีความทนทั้งหลายขอให้รู้ว่าเราทนเพื่อให้มัน เผาผลาญกิเลสเมื่อมันเผาผลาญกิเลสใจของเราก็จะใสขึ้น เมื่อใจเราใสขึ้นมันเป็นยังไงเอ่ยมันก็จะนิ่งขึ้นมันก็จะหนักขึ้นและปัญญาก็จะเกิด ตามมานี่มันมีความจำเป็นที่พวกเราจำเป็นต้องทนเนี่ยนะแต่ไม่ใช่ทนไปเฉยๆด้านๆไปงั้นไม่ใช่ ทนอย่างเข้าใจว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราเองต้องฝึก เพราะวิริยะความอดทนมันคู่กัน เมื่อเราทนมันสู้กับกิเลสในใจเนี่ยมันก็พร้อมจะทำให้เราเห็น เราต้องฝึกตัวเองนะเห็นไหมเอ่ยมันจะย้อนกันไปย้อนกันมา support กันไป support กันมาแบบนี้มันมีอนุโลมมันมีปฏิโลมก็คือย้อนไปย้อนมาเราเองอาจจะเคยได้ยินคำนี้เพื่อทบทวน สภาวะใจของเราที่มันมีอยู่หลายชั้น หลายระดับดังนั้นความเหนื่อยวันนี้เรามาพูดเรื่องนี้เนี่ยนะความเหนื่อยมันเป็นส่วนหนึ่งของนักสร้างบารมีคุณครูไม่ใหญ่ท่านบอกไปแล้วเหนื่อยนัก พักไปเหนื่อยเหน็ดไม่เป็นไรขอเพียงอย่าเหนื่อยหน่ายนี่คือคำของคุณครูไม่ใหญ่หลวงพ่อธรรมชโย ยังไงมันก็เหนื่อยนะเป็นมนุษย์เนี่ยสร้างบารมี ยังไงก็เหนื่อยแต่ขอให้อย่าหน่ายเพราะถ้าหน่ายมันคือเบื่อ แสดงว่าเราถูกกิเลสจัดการแล้วนี่ก็คือหลักการ ที่อยากให้พวกเราเองได้รู้ได้ศึกษานี่แหละ ดังนั้นที่มันเหนื่อยก็เพราะ การสร้างบารมีแบบพวกเราเนี่ย มันสวนกระแสชาวโลก เมื่อไหร่ที่ทำอะไรแตกต่างจากที่คนอื่นเขาทำอยู่ รับรองได้เลยมันไม่เคยง่ายเลย สวนกระแสคนอื่นทำในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เข้าใจ ที่เขาไม่เข้าใจไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพราะกิเลสบังใจเขาเขาไม่รู้เราเองใจเบาบางมาในระดับหนึ่ง แต่อย่าเผลอนะ คุณครูไม่ใหญ่ท่านก็บอกอีกว่าเผลอเป็นเสร็จ การที่ต้องพิจารณาในทุกๆวันต้องมีสติต้องมีสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตในทุกๆวันเพราะเพื่อให้เราไม่เผลอนั่นเอง เผลอปุ๊บมันจะเข้ามาแทรกเนี่ยนะ ดังนั้นการที่เราเองต้องเหนื่อยนิดนึงเพราะเราต้องสู้กับตัวเราก่อน แล้วก็สู้กับกระแส ของโลก คนที่จะต้านแรงเนี่ยบางคนบอกแข็งแรงจะต้องมาออกกำลังกายนี่ก็ต้องมีอะไรที่มันมาต้านอะไรเงี้ยนะวิ่งขึ้นเนินบ้างยกเหล็กอะไรเงี้ย เพื่อมีแรงต้านแรงต้านจะทำให้เราเองแข็งแรงขึ้นอันนี้คือแบบทางโลกเวลาจะออกกำลังกาย ทางธรรมก็เหมือนกัน ใจมันต้องสู้กับแรงต้านมันจะถูกกิเลสพยายามจะบีบหรือว่านิวรณ์หรือ อะไรก็ตามเถอะที่มันพยายามที่จะดึง เราต้องใช้ความอดทนต้องใช้ขันติต้องใช้ตบะเครื่องเผาผลาญกิเลสเพื่อสู้กับมัน เพื่อต้านมันต้านพลังนี่มันจะดึงไปอย่างเช่นว่ามันอยากให้เรานอน เราต้องบังคับตัวเองขึ้นมานั่งอะไรเงี้ยนี่ก็คือสิ่งที่ ต้องมองตัวเองต้อง พิจารณาตัวเองทุกๆวันมันเหนื่อยแน่นอนการสู้การต้านเนี่ยนะมันเหนื่อยเหมือนกับออกกำลังกายเนี่ยยังไงก็เหนื่อยแต่ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นผลมันก็คุ้ม ใจก็เช่นเดียวกัน ผลของการต้านคือสู้กับกิเลสมันคุ้มคุ้มตรงไหนคุ้มที่มันได้บุญ ยิ่งสู้มากยิ่งได้บารมีด้วยเนี่ยนะโอ้โห คุ้มแสนคุ้มเพราะเราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมีเหนื่อยทั้งนั้นนะที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะก็สู้กันไปด้วยกันเรามีครูบาอาจารย์ที่เป็นกำลังใจและเราก็เป็น มนุษย์ที่ต้องเรียกว่าเป็นพันธุ์พิเศษ ต้องสร้างพลังใจให้กับตัวเองทุกๆวันจะสร้างได้ยังไงเอ่ย ทำหยุดทำนิ่งนี่แหละพลังใจมันก็จะเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วันนี้วันพระ เราเองเนี่ย ทำบุญทำความดีกันไว้อย่างดีแล้วก็อย่าลืมบุญที่ทำได้วันนี้ก็ส่งต่อไปยัง หมู่ญาติที่เขาหลับตาลาโลก ไปก่อนแล้วเนี่ยนะ ดังนั้นเนี่ยแม้เราจะเหนื่อยจะหนักเดี๋ยวเสร็จจากรายการนี้แล้วเนี่ยบางคนว่าโอ้โหทำงานมาทั้งวันนั่งฟังหน่อยพูดเสร็จ ก่อนที่จะนอนก็อย่าลืมนั่งสมาธิจนนิ่งๆจนใสจนปลื้ม แล้วก็ แบ่งแชร์ปันเอาบุญที่เราทำได้วันนี้แก่หมู่ญาติของพวกเราเนี่ยนะ จะอยู่ยังไงทางไหนก็เหนื่อยทั้งนั้นหลวงพ่อธรรมชโยท่านสอน แต่เหนื่อยในเส้นทางนี้ของเรามันคุ้มเพราะมันได้บุญได้บารมีพอเราเอง มอบบุญแชร์ให้กับ ผู้นั้นๆที่ว่าหลับตาลาโลกไปแล้วเนี่ยนะสายบุญเชื่อมกัน พอถึงจังหวะหนึ่งกลับมาเจอกันไม่ว่าจะชาติใดชาติหนึ่งหลังจากเนี้ย พอมันเจอกันเสร็จปุ๊บมันคลิกกันชวนกันทำความดีสนับสนุนกันเพราะเราเองก็ เชื่อมสายบุญไปเรื่อยๆนี่ก็คือสิ่งที่เราเองก็แม้มันจะเหนื่อยเนี่ยนะแต่สิ่งที่บอกว่าเราจะได้เนี่ยคือบุญและก็บารมีมันก็คุ้มเช่นเดียวกัน ดังนั้นอย่ากลัวเหนื่อย ที่จะต้องสร้างบารมีที่จะลุยกันไปในเส้นทางตรงนี้เนี่ยนะเพราะความเหนื่อยตรงนี้จะนำพาพวกเราทุกๆคน ข้ามไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพานได้เราจะไปที่สุดแห่งธรรมก็ต้องเหนื่อยกันไปแบบนี้แหละ เหนื่อยในการสร้างบุญ เหนื่อยในการฝึกตัวเองเหนื่อยในการสร้างบารมีมันคุ้มแสนคุ้มเพราะว่ายังไงรู้ไหมเอ่ย ใจเราจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆใจเราก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะต้านกิเลสได้ง่ายขึ้นเรื่อยๆเหมือนเนี่ยยกของพอยกต้านไปเรื่อยๆมันก็จะยกน้ำหนักได้มากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราสู้กับกิเลสในใจเรื่อยๆกิเลสตัวใหญ่ๆซึ่งมันอยู่ลึกๆเนี่ยนะ ตัวใหญ่ๆยิ่งใหญ่ยิ่งละเอียด มันจะฝังอยู่ลึกๆและตัวที่ร้ายมากเนี่ยกว่าที่ จะ หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ได้ต้องกำจัดตัวนี้ก่อนมันเป็นตัวที่ทำให้ขวางทางจะเป็นพระอรหันต์เนี่ยเขาเรียก มานะ ถือดีในตัวเอง ต้องละความเป็นตัวเองให้ได้โอ้โหยากนะดังนั้นคนบอกโอ้ยทำไมถือเนื้อถือตัวกันจังโอ้โหมันยาก เรื่องนี้มันยากเพราะกว่าจะเป็นพระอรหันต์ได้ต้องละตัวนั้นก่อนตัวมานะนี่แหละที่บอกกันไปเมื่อกี้มันอยู่ละเอียดมันเป็นกิเลสละเอียดมันอยู่ลึกมันอยู่ด้วยตัวเราที่เขาบอกต้องสละละทิ้งตัวตนคือตัวมานะนี่แหละความถือตัวเราว่าเป็นตัวเรา จำคำนี้ได้เนาะพระเองท่านคงจะพูดมาแบบเนี้ยฟังดูงงๆเหมือนกันนะละตัวเราจะละได้ไงเราก็นั่งอยู่นี่มันเป็นเรื่องละเอียด มันเป็นมานะที่ติดอยู่ข้างในนั่นแหละ ยิ่งตัวนั้นๆเรายิ่งต้องสู้มันหนักเลยแต่ว่ามันเป็นตัวใหญ่ อยู่ข้างในตอนนี้ยังไม่ถึงตอนนั้นก็ค่อยๆสละปล่อยวางไปเรื่อยๆใจเราจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆเราจะมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆนี่ก็คือสิ่งที่เราเองกำลังฝึกกันอยู่ สู้ กันไปด้วยกันแบบนี้เนี่ยนะเหนื่อยเหน็ดไม่เป็นไรอย่าเหนื่อยหน่ายคืออย่าเบื่อ แม้สู้กันไปแบบนี้ฟังไม่พูดอยู่แบบนี้หลวงพี่เชื่อว่าพวกเราก็ต้องสู้ในระดับหนึ่งการทำอะไรต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยนะมันต้องสู้ หลวงพี่มานั่งพูดอยู่แบบนี้ก็สู้เช่นเดียวกันอยากจะนอนเหมือนกันนะแต่นั่นแหละ สู้กันไปเพราะรู้ว่าได้บุญแล้วก็พวกเราเองก็ได้บุญเช่นเดียวกันหลวงพี่ได้บุญในการแสดงธรรม พวกเราเองก็ได้บุญในการฟังธรรมเราได้บุญไปด้วยกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีออกนั่นแหละแต่ แม้เหนื่อย หลวงพ่อธรรมชโยท่านก็บอกเหนื่อยนัก พักบ้างก็ได้นี่ก็คือสิ่งที่ท่านบอกเราไว้ อย่าฝืนจนเกินไปเนี่ยนะ ไอ้ที่ยกเรื่องเหนื่อยเรื่องอะไรขึ้นมานี่ไม่ใช่อะไรอะนะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเตือนหลวงพี่เมื่อเช้าเนี่ยแหละมันเลยทำหลวงพี่ได้คิดแล้วก็คิดว่าน่าจะต้องมาพูดเรื่องความเหนื่อยกันนิดนึง เทคโนโลยีที่ใช้หลวงพี่ใช้ประจำอยู่เนี่ยนี่แหละอุปกรณ์พวก ถือติดตัวไปมาอะไรเงี้ยนะมันบอกว่าหลวงพี่ หนักเกินไป พักบ้างก็ได้คุณ ใช้ร่างกายของคุณมากเกินไปมันเตือนเลยนะมันฉลาดขนาดนั้นก็โอ้โห รู้ขนาดนั้นเนาะ มันฉลาดก็เลยพูดถึงเหนื่อยยังไงมันก็เหนื่อยเนี่ยนะร่างกายก็เหนื่อยใจก็เหนื่อยแต่เราต้องสู้นี่ก็คือสิ่งที่ ทำให้เราเองแข็งแรงขึ้นกายก็แข็งแรง ใจก็แข็งแรงขึ้นแต่ พักบ้างก็ได้นะ มันเตือนให้พักวันนี้ก็เลยอ๋อชิวๆพักบ้าง ก็ได้เลยอยากจะมาเล่าแบบนี้แหละให้พวกเราได้ฟังแล้วเผอิญมานั่งอ่าน คำสอนหลวงพ่อธรรมชโยมาตรงกันพอดีเนี่ยนะมาตรงกันจังหวะถือว่าไม่มีอะไรบังเอิญมันเกิดขึ้นเพราะเหตุและปัจจัยตอนเช้า เทคโนโลยีมันเตือนเนี่ยนะตอนบ่ายๆเห็นโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย นี่แหละคงต้องพูดเรื่องเหนื่อยนี่แหละก็เลยมานั่งพูดกับพวกเราเหนื่อยยังไงก็อย่าเหนื่อยหน่าย เหนื่อยเหน็ดได้แต่อย่าเหนื่อยหน่ายตามคำของหลวงพ่อธรรมชโยเพื่อผลัก สู้กับพวกเราเลยเลือกมาพูดกันในวันพระนี่แหละเพราะว่าวันนี้วันดี จะทำให้เราเองได้ระลึกนึกถึงคุณงามความดีที่เราเองทำได้อย่างต่อเนื่องแต่ยังไงก็ต้องพัก พักยังไง พักในฐานะของความเป็นนักสร้างบารมีและนักสร้างบารมีพักยังไงการพักที่แท้จริงในฐานะนักสร้างบารมีนี้ก็คือนำใจกลับมาพักไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เมื่อไหร่ ที่ใจมันกลับเข้ามาพักกลับเข้ามาหยุดที่ศูนย์กลางกายฐานที่7มันไม่ใช่หยุดมันไม่ได้พักแค่ใจ แต่ร่างกายก็ได้พักเช่นเดียวกันเห็นไหมเอ่ยมันก็ค่อยๆกลับมากันไปแบบนี้แหละดังนั้นก็ต้องหาเวลาที่จะดึงใจกลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7บ่อยๆเราเองนักสร้างบารมีไม่มีวันหยุดหลวงพ่อท่านบอกไว้แบบนี้ แต่อย่างไรเรามีวันพักนะวันไหนเป็นวันพัก พักทุกวัน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นั่นแหละเป็นวิธีพักที่เราไม่ต้องหนีจากงานที่เราต้องทำงานอะไรเอ่ยงานฝึกฝนอบรมตนเองงานในการสร้างบารมีเราพักไปด้วยทำงานไปด้วยในทุกๆวันเนี่ยนะร่างกายก็เคลื่อนไหวไปใจก็หยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7นี่ก็คือสิ่งที่ต้องค่อยๆทำค่อยๆฝึกกันไปทำงานไปใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายทำหน้าที่ไปใจก็ใสไปเรื่อยๆนี่ก็คือสิ่งที่เราเองต้องบอกตัวเองอยู่เรื่อยๆวันนี้เลยอยากจะมาบอกตรงนี้ให้พวกเราได้รู้ การพักแบบนักสร้างบารมีก็คือน้อมนำใจมากลับอยู่ที่ ศูนย์กลางกายฐานที่7หลับตาปุ๊บให้คุ้นเลยว่ามันต้องกลับมาเนี่ยนะที่พี่หลับตาในใจก็จะได้กลับมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ทำให้คุ้น หลับตาปุ๊บให้มันกลับมาอยู่ศูนย์กลางกายฐานที่7เลย นี่ก็คือความที่ต้องฝึกก็ฝึกกันต่อไปเนี่ยนะวิริยะคู่กับขันติเราก็ต้องสู้กันต่อไปดังนั้นทุกวันเราต้องหมั่นเติมพลังให้กับตัวเราเองให้กับใจเราเอง ด้วยสมาธิเนี่ยนะ ดังนั้นเติมพลังใจของเราด้วยการทำหยุดทำนิ่งนี่แหละแค่วางใจที่ศูนย์กลางกายนิ่งๆสงบสงบ ความเหนื่อยมันจะคลาย แล้วความสุข ความใส จะเข้ามาแทนที่ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ นั่งนิ่งๆหาเวลาเอาใจมาหยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ความเหนื่อยมันจะคลาย ความสุข แล้วก็ความใส จะเข้ามาแทนที่ยิ่งเหนื่อยยิ่งต้องดึงใจกลับมาไว้ที่ศูนย์กลางกายให้มากยิ่งขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ก็พยายามพร่ำสอนบอกซ้ำย้ำกับพวกเราในทุกๆวันดังนั้น เหนื่อยได้ เหนื่อยเหน็ดได้แต่อย่าเหนื่อยหน่ายอย่าเบื่อที่จะสู้กับกิเลส อย่าเบื่อที่จะสร้างบารมีอะไรทำอย่างไรไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันก็เหนื่อยกันหมดนี่แหละนอนยังเหนื่อยเลยบางคนบอก นอนจนเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่เราเองเป็นนักสร้างบารมีก็ต้องสู้กับ กิเลสในใจของพวกเรากันไปเรื่อยๆที่เราเหนื่อยก็ให้รู้ตัวไว้ว่าโอ้ โชคดีจัง เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะ สภาวะของความเป็นมนุษย์นี่แหละร่างกายแบบนี้แหละที่มันจะได้บุญเยอะแต่มันต้องสู้ วิริยะคู่ขันติอย่างที่บอกมันต้องสู้แบบเนี้ยอยู่ทุกๆวัน เหนื่อยได้เหนื่อยเสร็จบอกตัวเองเลยโชคดีจังที่เรายังมีชีวิตอยู่ โชคดีที่เราเองทำบุญก็ได้บุญเต็มที่เลยเนี่ยนะแต่มันไม่ใช่เฉพาะร่างกายใจก็ต้องเข้าใจในสภาวะนี้เช่นเดียวกันเนี่ยนะหนทางเดินในนักสร้างบารมีมันไกลยิ่งเราเองจะเดินไปถึงที่สุดแห่งธรรมเดินเนี่ยนะเพราะเราไม่รีบ เราจะเดินไปถึงที่สุดแห่งธรรม เราเองก็จะชวนคนอื่นเดินไปกับเราด้วยเราจะไม่ยอมเดินไปตามลำพังเพียงคนเดียวมันไม่ง่ายหรอกในเส้นทางนี้ ก็ขอให้ทุกๆท่าน ทำหน้าที่ของตัวเองในหมู่คณะนี้หลวงพี่ก็มีหน้าที่ของหลวงพี่พวกเราเองก็มีหน้าที่ของพวกเราอยู่เราก็สู้กันไปพร้อมๆกันสู้กันไปด้วยกันทำหน้าที่ของพวกเรากันไปทำหน้าที่ของเราด้วยสติ ด้วยสมาธิแล้วก็ด้วยความสุขในแต่ละวันจะต้องมีพวกนี้ มีสติ เตือนตัวเองว่าอย่าเผลอให้กิเลสมันมา ชักนำเราไป พอเราไม่เผลอ ทำเรื่อยๆจนใจมันคุ้นอยู่กับความหยุดความนิ่งอยู่กับศูนย์กลางกายได้สมาธิมันจะตามมา เมื่อสมาธิตามมาเสร็จปุ๊บความสุขมันก็เกิดนี่ก็คือสิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตของพวกเราในทุกๆวัน ดังนั้นทุกๆวันในการสร้างบารมีของพวกเรานี้ให้เราทุกคนได้รู้ว่ามันคือวันที่เราได้ ชนะ ใจของเรา ชนะกิเลสที่มันอยู่ในใจของเราทำแบบนี้รู้สึกแบบนี้ ชนะแบบนี้ ทุกวันฉลองชัยกันได้เลยแหละชิตังเมกันทุกๆวัน ตื่นมาเช้าเนี่ยนะโชคดีรอดมาอีกหนึ่งวันวันนั้นแหละชนะละ ได้รอดได้มีโอกาส ที่จะลุยทำความดีกันต่อไปนี่ก็คือหนทางของพวกเราเนี่ยนะทุกวันในการสร้างบารมีทุกวันที่เรามีชีวิตคือวันที่เราเองได้ฉลองชัยชนะของใจเราไปในทุกๆวันดังนั้น ใจนิ่ง ใจสู้ ใจใสสู้ต่อไปด้วยศรัทธานี่ก็คือหนทางแห่งนักสร้างบารมีเหนื่อยเหน็ดได้อย่าเหนื่อยหน่ายเพราะ ความดีนั้นชนะทุกสิ่งความจริงชนะทุกอย่างขอบคุณจริงๆที่นั่งฟังมาจนถึงนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกันเยอะๆวันนี้วันพระอย่าลืมนึก เอาบุญให้กับหมู่ญาติคนที่เรารักผู้ซึ่งหลับตากันไปก่อนเนี่ยนะเขาไปพักก่อนเราก็อย่าเพิ่งรีบไปเดินค่อยๆเดินกันไปอยู่กันยาวๆเนี่ยนะสัก150 ปีตั้งใจรับพรกันเนาะมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน ด้วยบุญกุศลที่เราเองได้ฝึกฝนอบรมใจต่อสู้กับกิเลสที่อยู่ในใจ เพื่อกำจัดนิวรณ์ทั้ง5ให้เราเองนั้นไม่มีอุปสรรคที่มาขวางกั้นในการสร้างบารมีของพวกเราจนกลายเป็นโปรแกรมกลายเป็นโค้ดติดอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ติดตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ ก็ขอให้โค้ดนั้นโปรแกรมนั้นคุณงามความดีทั้งหลายบุญแล้วก็บารมีที่เกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ของพวกเรา ส่งผลให้ทุกท่านจะมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญหยิบจับอะไรก็ขอเป็นเงินเป็นทองเป็นเพชรสำเร็จทุกสิ่ง ให้ได้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลายมีวาจาศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพสามารถจะชักชวนผู้คนมาสร้างความดีสร้างบารมีได้โดยง่าย เดินทางไปในทิศทางใดขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับ รวมทั้งให้บังเกิดมหาโชคมหาลาภไปจนตลอดทาง ด้วยมหาทานบารมีที่สั่งสมมาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ตราบใดยังต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะสงสารให้ได้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เกิดอยู่ในครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายครอบครัวเศรษฐีผู้ใจบุญไปทุกภพทุกชาติครอบครัวสัมมาทิฏฐิครอบครัวตัวอย่างของโลกไปทุกภพทุกชาติได้สร้างบารมีร่วมกับหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายอย่างใกล้ชิด ไปทุกภพทุกชาติเช่นเดียวกันให้สุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรงอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีต่อไปได้นานตราบเท่าที่เราต้องการ และเมื่อไหร่ ตั้งใจจะประพฤติปฏิบัติธรรม ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย โดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกประการเทอญ อย่าลืมทบทวนคุณงามความดีที่ทำไม่ดีแล้วในวันนี้น้อมถวายบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์น้อมถวายบูชาธรรมแด่ครูบาอาจารย์ของพวกเราทุกท่าน คืนนี้ขอทุกท่านหลับอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาในวันศุกร์ขอให้มีความสุขกันเยอะๆตื่นอยู่ในอู่แห่งทะเลบุญซีกโลกไหนยังเป็นกลางวันอยู่ก็ขอให้มีความสุขมากๆเช่นเดียวกันพบกันพรุ่งนี้วันศุกร์ 2 ทุ่ม เวลาเมืองไทยโดยประมาณสำหรับคืนนี้ ขอเจริญพร